สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับกิจกรรมขีดเขียนแสนสนุก บายครูขวัญใจนั่นเองนะคะ วันนี้จะมีกิจกรรมอะไรบ้างนั้นที่เกี่ยวกับการเขียน เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยดีกว่า พร้อมไหมคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปเรียนกันนั้น เราจะต้องทบทวนวันที่ใช่ไหมคะ แล้ววันนี้คือวันอะไรนะ วันนี้คือวันอังคารค่ะเด็กๆ วันอังคารสีชมพู ลืมกันหรือยังเอ่ย แล้ววันอังคารวันนี้ถ้านับเป็นตัวเลขคือวันที่เท่าไหร่นะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้คือวันอังคารที่ 12 มี 1 กับ 2 เดือนมกราคมนะคะเด็กๆ ปีพ.ศ. 2564 ค่ะ มาดูกันต่อดีกว่าว่าคำว่าวันอังคาร ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะเด็กๆ Tuesday Tuesday วันอังคารนะคะ ประกอบไปด้วยตัว T U E S D A Y Tuesday วันอังคารค่ะ แล้วเลข 12 ภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไรนะ มาแล้ว 12 อีกทีหนึ่งนะคะ 12 เด็กๆอ่านตามครูขวัญด้วยนะคะเด็กๆ T W E L V E 12 12 ค่ะ ส่วนเดือนมกราคมอ่านว่า January January ก็มีตัว J A N U A R Y เป็นไงกันบ้างคะ พอจำกันได้ไหมคะเด็กๆ วันนี้ครูขวัญไม่ได้มาคนเดียวนะ มีเพื่อนในห้องเราอยากให้กำลังใจพวกเราด้วย เด็กๆพร้อมจะเจอเพื่อนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเพื่อนกันเลย เพื่อนคนนั้นก็คือใครเอ่ยดูจากภาพลีโอนั่นเองนะคะ นอกจากลีโอจะมาปรากฏกับเราบนสไลด์นี้แล้วลีโอยังฝากข้อความมาบอกเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ บอกว่าอะไรเนี่ย นี่เขาบอกว่าสู้ๆเพื่อนๆ และตัวอักษรนะคะที่เราจะมาเขียนกันวันนี้ก็คือตัวออ่างนั่นเองนะคะเด็กๆ เป็นการบ้านประจำวันที่ 12 มกราคมนะคะ จำได้ไหมเอ่ยว่าออ่างอ่านออกเสียงว่าอะไร ถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวครูขวัญจะบอกอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้อ่านกอไก่กันมานานมากแล้วใช่ไหมคะออ่าง อ่านว่าอนะคะ เด็กๆห้ามลืมนะคะ แล้วต่อไปเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ที่มีออ่างเป็นพยัญชนะต้นกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไป และคำศัพท์คำแรกนะคะก็คือ ภาพนี้ค่ะ เด็กๆรู้จักไหมคะ เขาเรียกว่าอะไร ภาพนี้คือภาพองุ่นนะคะ องุ่นเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่มีรสหวานและรสเปรี้ยวนะคะ เด็กๆวันนี้ได้หนึ่งคำแล้วนะคำว่าองุ่น ต่อไปไปดูคำศัพท์คำต่อไปกันเลยค่ะ และคำศัพท์คำต่อไปนะคะ ก็คือคำว่า อ้าว ดูจากภาพคุ้นๆไหมเอ่ยคำว่าอะไรคำว่าอวนนั่นเองนะคะ เด็กๆจำได้ไหมอวนอันเนี้ยอวนตังเกที่ห้องเราทำโครงการเรื่องปลาทูไง คุ้นๆไหมคะภาพนี้ไปดูคำศัพท์คำต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ และคำสุดท้ายนี้คือคำว่า ดูจากภาพ คำว่าอะไรนะคำว่าอ้อยนั่นเองนะคะ เด็กๆเด็กๆรู้จักอ้อยไหมคะ อ้อยเนี่ยจัดว่าเป็นพืชชนิดหนึ่งที่มีรสหวาน แปรรูปมาทำเป็นน้ำตาลนะคะ เด็กๆ วันนี้เราได้เรียนไปตั้ง3คำเนี่ยคือคำว่าอะไรเอ่ยองุ่น อวน และคำว่าอ้อยนะคะ ต่อไปมาพบกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันค่ะ เอ๊ะ แต่ก่อนที่เราจะไปฝึกคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้นั้น เราจะต้องฝึกเขียนออ่างกันก่อนใช่ไหมคะเดี๋ยวครูขวัญเลือกปากกาก่อนนะออ่างนักเรียนสำคัญมากนะลูกต้องเขียนหัวให้ถูกต้องนะคะ หัวกลมลากลงมาถึงเส้นข้างล่างนะคะ เด็กๆ ขีดเส้นนอนตรงขึ้นไปแล้วก็ใส่หลังคาไม่เกิน เส้นด้านบนด้านนี้นะคะ นี่ตรงนี้ไม่เกินตรงนี้นะลูกมาดูกันอีกตัวหนึ่ง บางคนเขียนแบบนี้ แล้วอย่างนี้ แบบนี้ ให้ครูใช่ไหมคะเด็กๆ ใช่ออ่างไหมแบบนี้ <coughs> ไม่ใช่นะคะ แบบนี้คือผิดนะ เราจะไม่เขียนต่อหัวนะลูก เราจะม้วนมาเลยแบบนี้ชึบ ลงมา ลากยาวขึ้น โค้งแบบนี้นะคะอันนี้ครูเขียนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวเติมหัวก่อนชึบ บางคนม้วนหัวเข้ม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 อย่างนี้ไหมครูเลย เอาไหมแบบนี้ก็ไม่เอานะคะ หัวเราจะม้วนแค่รอบเดียว สวยๆเลย หลายรอบไม่เอานะ อย่างนี้แบบนี้นะคะ ไปขึ้นข้างบน โค้ง โอเคมาดูเดี๋ยวครูขวัญจะเขียนให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ ปืดนี่ ปึ๊บ รบกวนผู้ปกครองนะคะ ช่วยดูแลนักเรียนเวลาเขียนนะคะครูขวัญค่อนข้างจะกังวลในเรื่องการม้วนหัวนะคะ เพราะว่านักเรียนเนี่ยชอบม้วนผิดแล้วบางคนก็จะเขียนจากข้างหลังมาข้างหน้านะคะลำดับการเขียนมีความสำคัญนะคะ รบกวนผู้ปกครองนะคะ ช่วยดูแลนะคะขณะนักเรียนเขียนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะได้ไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษของวันนี้กันแล้วไปกันเลยค่ะเด็กๆและคำศัพท์ภาษาอังกฤษของเราวันนี้ที่เราจะเขียนใช่ไหมคะ ตัวอักษรก่อนสิยังไม่ใช่คำศัพท์ ตัวอักษรภาษาอังกฤษที่เราจะเขียนกันวันนี้ก็คือ ตัว Q นั่นเองค่ะเด็กๆ ตัว Q จำได้ไหมว่าตัว Q ออกเสียงยังไง Q ออกเสียงว่า Q อีกครั้งนะคะ Q เหมือนคุวะรวมกันใช่ไหมที่ครูขวัญสอนคือคุวะ แต่พูดเร็วๆก็เป็น Q Q Q ต่อไปไปเรียนคำศัพท์ที่มีตัว Q กันดีกว่าค่ะเด็กๆ มาแล้วคำศัพท์คำแรกก็คือคำว่า ดูจากภาพสิเหมือนอะไร คำแรกนะคะ เราอ่านว่า queen ออกเสียงยาวๆนิดนึงนะลูก queen queen แปลว่าพระราชินีค่ะ ประกอบไปด้วยตัว Q U E E N อ่านว่า queen แปลว่าพระราชินีค่ะ และคำต่อไปนะคะเด็กๆ คือคำว่า แบบนี้แปลว่าอะไรนะ เราจะอ่านว่า quiet quiet ที่แปลว่าเงียบค่ะ เหมือนตอนที่เด็กๆเรียนกับ teacher Kate แล้วเวลาเด็กๆเสียงดัง teacher จะชอบพูดว่า student be quiet please แปลว่าเด็กๆช่วยลดเสียงลงหน่อยได้ไหมคะ แบบนี้นะคะเด็กๆคำว่า quiet มีตัว Q U I E T อ่านว่า quiet ที่แปลว่าเงียบค่ะ และคำศัพท์คำสุดท้ายนะคะ คือคำว่า question อีกครั้งนะคะ question question แปลว่าคำถาม เหมือนเวลาเด็กๆเรียนหนังสือแล้วไม่เข้าใจหรือเกิดข้อสงสัยเด็กๆก็จะยกมือถามครูแบบนั้น ถูกต้องใช่ไหมคะ แบบนั้นล่ะค่ะ เราเรียกว่าคำถามหรือว่า question question นะคะ จะสะกดไปด้วยตัว Q U E S T I O N question แปลว่าคำถามค่ะ สไลด์ถัดไปนะคะ จะเป็นการฝึกเขียนตัว Q ที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็กนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ ถึงขั้นตอนสำคัญแล้ว เราจะ มาตัว Q วิธีการเขียนนะคะเด็กๆ เอาตัวพิมพ์ใหญ่ก่อนนะ เราจะเขียนเป็นวงกลมแบบนี้ปื๊ด เส้นมาจบกันแล้วก็ลากขีดออกมาแบบนี้นะคะ พยายามเขียนให้กลมๆนะลูก อันนี้ครูเขียนในคอมเส้นอาจจะไม่ได้ สวยมากนักนะคะปึ๊บ ครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆชึบ ปึ๊บนี่ อย่างนี้นะคะมาดูที่เป็นตัวพิมพ์เล็กกันบ้าง เราจะเริ่มจากแบบนี้ปื๊ดแล้วก็ลากเส้นลงมา ปื๊ดชึดแค่นี้นะคะ หรือเราจะลากเป็นเส้นก่อนก็ได้ แล้วก็โค้งนิดนึง แล้วก็แยกออก แล้วก็เขียนหัวด้านหน้านะคะ Q อีกทีหนึ่งนะคะ ชึบ โค้งแต่ว่าเด็กๆก็เขียนตามเส้นประในสมุดได้เลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆวันนี้ได้เรียนรู้ตัวออ่างและตัว Q ไปแล้ว แล้วพรุ่งนี้เราจะมาเรียนตัวอะไรนั้นให้เด็กๆโปรดติดตามนะคะ แล้วพบกับครูขวัญในวันพรุ่งนี้คลิปใหม่นะคะเด็กๆครูขวัญไปก่อนนะ บ๊ายบาย